สำหรับในวันนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของการ์ดฟรีที่ทุกคนไม่ควรพลาด โดยการ์ดที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นั้นก็จะเป็นการ์ดที่ทุกคนสามารถหาได้อยู่แล้วภายในเกม และในตรงนี้ก็ต้องขอเน้นย้ำไว้ตัวโตๆเลยว่าห้ามพลาดเป็นอันขาด โดยเราจะมาเริ่มกันในส่วนของการ์ดใบแรกนั่นก็คือ เอส เอส อาร์ Yukino Bijin โดยการ์ด Yukino Bijin นี้ก็จะเป็นการ์ดที่สามารถหาได้ภายในอีเวนต์ล่าสุดในตอนช่วงที่ทำคลิปนี้อยู่นั่นเองโดยที่การ์ดยูกิโนะบีจินนั้นก็จะเป็นการ์ดสายลูกไฟหรือว่าค่า Gust นั่นเอง ซึ่งยูกิโนะบีจินนั้นจะมีความสามารถก็คือ Passive Skill ของการ์ดใบนี้จะได้เพิ่มในส่วนของ Friendship Bonus นอกจากนี้จะได้ในส่วนของ Friendship Gauge หรือว่าเกจเริ่มต้นเพิ่มขึ้นนั่นเอง ในระดับปลดตันนะครับผมสำหรับการ์ดยูกิโนะบีจินนี้จะได้ในส่วนของค่า Friendship Bonus อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่า Rest Bonus อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ Fan Bonus อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Initial Gust ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า Initial Friendship Gauge จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า แต้มเช่นกัน และมีในส่วนของค่า Special Priority ที่สูงถึง ห้าสิบ ได้การ์ดโบนัสอีก หนึ่ง แต้ม และมาพร้อมกับค่า Training Effectiveness อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับและการ์ดใบนี้นั้นมันดีอย่างไรทำไมมันถึงกลายเป็นการ์ดที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง ก่อนอื่นเลย ให้เรามาดูกันในส่วนของค่า Rest Bonus ซึ่งการ์ดยูกิโนะบีจินนั้นจะได้ในส่วนของค่า Rest Bonus ที่สูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และก็จะได้ในส่วนของค่า Fan Bonus อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย มาถึงตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะงงใช่ไหมครับว่าไอ Rest Bonus สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Fan Bonus ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสำคัญถึงขนาดที่ว่าเป็นการ์ดที่ต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวเหรอ ซึ่งคำตอบนั่นก็คือใช่ครับผมเพราะเนื่องจากว่าการ์ดยูกิโนะบีจินใบนี้จะได้ในส่วนของค่า Rest Bonus และก็ค่า Fan Bonus การที่การ์ดมี สอง ค่านี้อยู่ในระดับที่สูงเนี่ยก็หมายความว่าทุกๆ ครั้งที่เราทำการแข่งขัน เราจะได้ค่า stat ที่ได้มาจากการแข่งขันเยอะขึ้น อีกทั้งยังมีในส่วนของค่า Fan Bonus ที่สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราสามารถเก็บจำนวนแฟนคลับได้มากขึ้นนั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะมองภาพไม่ออก แต่พอพ้นจากโหมด Unity ที่เราเล่นกันอยู่ปัจจุบันนี้ก็จะเข้าในส่วนของโหมดที่ สาม นั่นก็คือโหมด Climax นั่นเอง โดยที่โหมด Climax นี้ก็จะเป็นโหมดที่เน้นในเรื่องของการแข่งและการเก็บจำนวนแฟนมากเป็นพิเศษนั่นเองครับโดยการ์ดยูกิโนะบีจินนั้นจะเป็นการ์ดสายลูกไฟ ซึ่งก็หมายความว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่ได้กดการ์ดอิคุโนดิกทัสมานั่นเองสำหรับคนที่มีการ์ดอิคุโนดิกทัสเวอร์ชันปลดเต็มอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะข้ามการ์ดใบนี้ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายฟรีและไม่ได้กดการ์ดอิคุโนดิกทัสมาเนี่ยขอบอกเลยว่าการ์ดใบนี้เนี่ยสามารถใช้แทนการ์ดอิคุโนดิกทัสได้เลยนั่นเองครับดังนั้นแล้วถ้าคุณเป็นสายฟรีแล้วก็บอกเลยว่าห้ามพลาดเป็นอย่างยิ่งสำหรับการ์ดใบนี้ ต่อให้จะไม่มีเวลาเล่นถึงขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าเกิดรักที่จะเล่นเกมนี้แล้วเราก็ต้องหามาให้จนได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันต่อก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปของเรากับ Wisdom Top Up ร้านเติมเงินออนไลน์เติมง่ายเติมไวไม่ต้องรอคิว อีกทั้งยังเติมเมื่อไหร่ก็ได้สามารถเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ เติมเองก็ได้หรือว่าจะให้แอดมินเติมให้ก็ดี เรียกได้ว่าง่ายได้แบบสุดๆเลย อีกทั้งร้านของเขานี่ยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆแรงๆอีกมากมาย สามารถเข้าไปดูกันได้เลย และสำหรับใครที่กลัวว่าจะโดนโกงเนี่ย อันนี้เนี่ยขอ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะว่า ร้านของเขาไม่มีการโกงอย่างแน่นอน เพราะเนื่องจากว่าร้านของเขานั้นจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ดังนั้นไว้ใจกันได้เลย สะดวกสบายครบครันถึงขนาดนี้แถมยังเป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์แบบสุดๆ รู้แล้วจะมัวรออะไรลิงก์อยู่ใต้คำบรรยายแล้วสามารถกดไปเติมกันได้ และก่อนเติมแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด เจ ดี เอส กันไว้ด้วยนะครับสำหรับการ์ดที่สายฟรีห้ามพลาดใบถัดไปนั่นก็คือการ์ด Marvelous Sunday โดยที่การ์ด Marvelous Sunday ใบนี้สามารถหาได้จากอีเวนต์คริสต์มาสนั่นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นอีเวนต์ต่อจากยูกิโนะบีจินเลยนั่นเองครับโดยการ์ด Marvelous Sunday นั้นก็จะเป็นการ์ดสาย power ซึ่ง unique skill ของการ์ด Marvelous Sunday นั้นก็คือจะเพิ่มในส่วนของค่า Training Effectiveness ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะครับผมยังได้ในส่วนของค่า Rest Bonus อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันในส่วนของค่าความสามารถของการ์ด Marvelous Sunday กันดีกว่า โดยการ์ด Marvelous Sunday ใบนี้จะได้ในส่วนของค่า Friendship Bonus อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่า Initial Stamina อยู่ที่ สามสิบห้า แต้ม ได้ Initial Power อยู่ที่ สามสิบห้า แต้มเช่นกัน Rest Bonus จะให้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ Fan Bonus อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย นอกจากนี้นะครับผมจะได้ในส่วนของ Initial Friendship Gauge อยู่ที่ ยี่สิบ แต้ม และได้ค่า Stamina บวก หนึ่ง แต้มนั่นเอง ทีนี้เนี่ยทำไมสำหรับการ์ดใบนี้มันถึงน่าสนใจ เรามาดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกก็เป็นเช่นเดียวกับการ์ดยูกิโนะบีจินใบก่อนหน้าที่ผมได้ทำการอธิบายไปนั่นเองครับ โดยที่การ์ด Marvelous Sunday ใบนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของค่า Rest Bonus อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และได้ในส่วนของค่า Fan Bonus อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าว่าการ์ดใบนี้จะมี Unique Effect หรือว่า Passive ของตัวการ์ดนั่นก็คือเพิ่ม Rest Bonus ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หมายความว่าการ์ด Marvelous Sunday ใบนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของค่า Rest Bonus อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย นอกจากนี้การ์ดใบนี้เนี่ยเพียงแค่เราทำการใส่เข้ามาใน deck เท่านั้น เราจะได้ในส่วนของค่า Stamina และค่า Power เพิ่มอีก สามสิบห้า แต้มแบบฟรีๆเลยนั่นเองทีนี้จุดต่างของการ์ด Marvelous Sunday ใบนี้เมื่อเทียบกับการ์ดยูกิโนะบีจินที่ทุกคนสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือการ์ด Marvelous Sunday นั้นจะไม่มีในส่วนของค่า Special Priority อยู่เลยนั่นเอง ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะเริ่มเป็นกังวลแล้วว่าการที่ไม่มีค่า Special Priority แบบนี้เนี่ยมันจะไปดีได้อย่างไร เพราะว่าเนื่องจากว่าในณปัจจุบันตอนนี้การ์ดที่เป็นการ์ด meta อย่างการ์ดคิตาซันแบ็กเนี่ยจะได้ในส่วนของค่า Special Priority ที่สูงถึง แปดสิบ อีกทั้งยังได้ในส่วนของ Passive Skill ของตัวเองอีก ยี่สิบ แต้มรวมกันเป็น หนึ่งร้อย แต้มนั่นเองทำให้การ์ดคิตาซันแบ็กนั้นสามารถติดรุ้งได้อย่างง่ายดายแต่ในทางกลับกันการ์ด Marvelous Sunday ไม่มีค่า Special Priority แบบนี้แล้วมันจะไปดีได้อย่างไร ตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าสำหรับโหมดถัดไปอย่างโหมด Climax นั้นเนี่ยการ์ดที่มีค่า Special Priority สูงๆ อย่างพวกคิตาซันแบ็กนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่เป็น meta เลยนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันพวกการ์ดที่มีค่า Rest Bonus สูงๆ และค่า Fan Bonus เยอะๆเนี่ยจะเป็นการ์ด meta แทนนั่นเอง เนื่องจากว่าอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าสำหรับในส่วนของโหมด Climax นั้นเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการแข่งและการเก็บแฟนคลับเป็นอย่างมาก ดังนั้นแล้วการ์ดที่มีค่า Special Priority สูงๆนั้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับในการเล่นโหมดนี้นั่นเองครับ นอกจากนี้สำหรับในโหมด Climax นั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของไอเทมที่เป็นนกหวีดอีกด้วยนะครับผม โดยไอเทมนกหวีดนั้นจะเป็นการรีในส่วนของตำแหน่งการ์ดฝึกของเรา หมายความว่าจากเดิมเนี่ย ถ้าเกิดใบไหนไม่มีการติดลุงเลย เราก็สามารถใช้ไอเทมดังกล่าวเพื่อที่จะทำการสุ่มอีกครั้ง ให้มันติดลุงได้นั่นเองครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการ์ดคิตาซันแบ็กนี้จะใช้ไม่ได้เลยในโหมดหน้านะครับผม เพราะเนื่องจากว่าการ์ดคิตาซันแบ็กนั้นก็ยังมีความเก่งกาจและมีสกิลที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราไปเทียบกับการ์ดใหม่ที่กำลังจะมาอย่างการ์ดฟูกุอิตารุปีใหม่ที่เน้นในเรื่องของการปั๊มค่า status เป็นหลักแล้วเนี่ย คนที่หันไปใช้การ์ดมาจิกาเน่ฟูกุอิตารุปีใหม่นั้นก็จะมีในส่วนของค่า stat ที่เสถียรกว่ามาก อีกทั้งในส่วนของโหมดไคลแม็กนั้นก็จะมีการ์ดประจำโหมดอย่างการ์ด speed นาริตะท็อปโรดที่มีความแรงมากกว่าการ์ดคิตาซันแบ็กแบบเห็นได้ชัดเลย ดังนั้นสำหรับโหมดหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้ ก็ต้องขอบอกว่าใครที่มีคิตาซันแบ็กอยู่แล้วก็อาจจะต้องพักไปก่อนสำหรับการ์ดใบนี้ แต่ถ้าเกิดในกรณีเราไม่มีในส่วนของการ์ดสาย speed ที่ดีๆเลย เราก็ยังคงสามารถใช้งานมันได้อยู่นั่นเองครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่ากับการ์ดนาริตาท็อปโรดและก็การ์ดมาจิกาเน่ฟูกุอิตารุปีใหม่นั่นเอง พูดนอกเรื่องไปไกลเลยทีเดียว กลับมาในส่วนของการ์ดมาเวลซันเดย์กันก่อน การ์ดมาเวลซันเดย์ใบนี้ก็จะเป็นการ์ดสาย power ซึ่งจะเหมาะเป็นอย่างมากเลยสำหรับคนที่ไม่ได้กดในส่วนของการ์ดแอดเวเยอร์เมกาปีใหม่นั่นเอง ดังนั้นแล้วหากใครที่ไม่มีการ์ดอายาเบะปีใหม่ ก็สามารถใช้การ์ดมาเวลซันเดย์ใบนี้แทนได้เลยนั่นเองครับ และนี่ก็คือการ์ดเทพสองใบที่สายฟรีทุกคนสามารถจับต้องได้นั่นเอง ขอแค่ให้ขยันเล่นอีเวนต์เพียงเท่านั้นก็สามารถที่จะได้การ์ดเทพมาครอบครองเลยนั่นเอง ถึงแม้ว่าทั้งสองใบอาจจะไม่ได้ใช้ในตอนนี้นะครับ แต่ในส่วนของโหมดหน้านั้นเนี่ยบอกไว้เลยว่าทั้งสองใบนี้เนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญเลยแหละ ดังนั้นผมจึงได้ทำคลิปนี้มาเตือน ก่อนที่มันจะสายเกินไปนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ช่องของเราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆทุกวันในเวลา หกโมงเย็นสามารถกดติดตามกันได้ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ